หลีเป๊ะสองวันยังไงให้เป๊ะ ไอ เอฟ ตั้งสองเดือนเพื่อชุดนี้ ชุดนี้ที่ริมหาด <laughs> ส่วนเนี่ยไว้ตกยอดฟอ One Piece ไว้ลงน้ำลึก ส่วน Two Piece น้ำตื้นละกัน ชุดดินเนอร์กับเธอคนเดียว <laughs> ชุดนอน เอาไปดีไหมนะ ชุดไหนก็ปัง ดีดีที่มีลาฟรุต้า ที่มีลาฟรุต้า
Nestle La Frutta Yogurt Grape เนื้อโยเกิร์ตพรีเมียมจากฝรั่งเศส แทรกด้วยซอสองุ่นแท้ วิตามินซีสูง เคลือบ coating องุ่น texture นุ่มละมุนไม่เหมือนใคร อร่อย เป๊ะทุกมุม
แดงเหลือง เอาไปทั้งสองอันแล้วกัน
โย สองวันหรือสองวีค
Nestle La Frutta Yogurt Grape มีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพ อร่อยมาก ซื้อเลยที่เซเว่นหรือสั่งผ่านแอปก็ได้นะ